ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับ หรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางนะครับผมอ่าวันนี้ก็ อ่าแนะนำรถเข้าใหม่อีกคันหนึ่งนะครับก็จะเป็น คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับคันนี้เป็นตัว ดี ที เนาะอ่าปี หกสิบ นะครับอ่าคันนี้โดยภาพรวมก็เป็นรถ พื้นฐานเป็นรถไล่มานะครับก็ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับยางหน้าเปลี่ยนคู่ใหม่ให้นะครับยางหลังก็ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับ คันนี้มาร์คเครื่องเดิมยังไม่เคยแกะนะครับสีห้องโดยสารสวยงามนะครับชุดท้ายแห้งดีนะครับอ่าก็มีเก็บงาน ให้เรียบร้อยนะครับเช็คพร้อมใช้งานนะครับคันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับก็จะมีใบดันหน้าตราช้างนะครับแล้วก็ผานพวนตราช้างนะครับเปิดราคาไว้ที่ สี่แสน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีอุปกรณ์สองชิ้นเนาะอ่าครับคันนี้ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับอ่าครับ ก็ชุดคานเดิมนะครับ เช็คลูกหมากให้เรียบร้อยนะครับ แน่นๆนะครับคันนี้ก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่ พ่อแม่พี่น้องหาอยู่นะครับก็ใช้งานส่วนตัวหรือว่างานรับจ้างครับงานไร่งานนานะครับตอบโจทย์นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับคันนี้ผมเช็คระบบเบื้องต้นนะครับก็ เครื่องดีไม่มีไอนะครับน้ำไม่ดันเนาะอ่าครับคันนี้ระบบไฮดรอลิกดีขึ้นไวลงไวในส่วนของใบมีดนะครับชุดท้ายโอเคนะครับ พี ที โอ หมุนปั่นได้ทุกรอบการทำงานนะครับเช็คพร้อมใช้งานให้เรียบร้อยนะครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ รถคันนี้นะครับจอดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับก็ลองเข้ามาชมมาลองได้นะครับเปิดราคาไว้ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีใบดันหน้ากับผาพวนตาช้างเนาะอ่าครับคันนี้อ่า การจัดส่งก็จัดส่งฟรีระยะหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับหลังจากระยะนั้นก็จะมีค่าส่ง เพิ่มนิดหน่อยนะครับอ่าครับ อันนี้ก็เช็คพร้อมใช้งานนะครับมีเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนให้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ มาชมได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับคันนี้นะครับ ก็ พร้อมใช้งานนะครับวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับพี่น้อง ถ้าถูกใจนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ